ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมอสจาก MottoCreator Channel กับการดูดวงไพ่ยิปซีไพ่ทาโร่กันเช่นเคยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ ทั้งคุณผู้ชมที่ดูเป็นประจำ หรือคุณผู้ชมที่มาใหม่ก็แล้วแต่นะครับ ส่วนท่านที่ต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถติดต่อทักทายกันมาได้ตามไลน์ที่ให้ไว้นี้เลยนะครับ ช่องทางเดียวเท่านั้นไลน์เดียวเท่านั้นไม่มีช่องทางอื่นนะครับ และที่สำคัญที่สุดเลยคือผมจะไม่มีการติดต่อใครไปก่อนทั้งสิ้นนะครับ คุณต้องติดต่อหาผมเองเท่านั้นนะครับ โอเคครับ วันนี้เราจะมาดูดวง random กันในหัวข้อที่ว่า ใครกำลังหลงไหลปลื้มคุณมากและเขาอยากได้คุณเป็นคู่ครอง เออ ใครกำลังหลงไหลปลื้มคุณมากๆตอนนี้นะครับ เขาอยากได้คุณเป็นคู่ครองด้วยนะครับ หัวข้อน่าสนใจอีกเช่นเคยในเรื่องความสัมพันธ์วันนี้นะ ผมจะใช้ไพ่ทาโร่สองสำรับในการเปิดควบคู่กันไปเพื่อ double พลังงานนะครับ เป็นการ double check double พลังงานเพื่อความแม่นยำสูงสุดนะครับ คุณไม่ต้องเลือกกองไพ่นะ ย้ำว่าคุณไม่ต้องเลือกกองไพ่ เราจะใช้ทั้งสองสำรับในการดูร่วมกันนะครับ โอเคทำใจสบายๆนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ ผมขออนุญาตเป็นตัวแทนเปิดไพ่เสี่ยงทายให้คุณนะครับทำใจสบายๆ นึกถึงพระคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ นึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นับถือ หรือจะทำใจโล่งๆว่างๆก็ได้เช่นกัน มาดูไปด้วยกันนะครับ เปิดไพ่กันสดๆ เปิดกันเห็นๆ ไม่มีหลบมุมกล้อง เปิดไปพร้อมๆกันใบแรกวันนี้คุณได้ โอ้หนึ่งดาบ Ace of Swords คุณตั้งใจจะทำอะไรอยู่ช่วงนี้ คิดอ่านการใดประสงค์สิ่งใดวางแผนวางแผนใดไว้ลงมือทำได้เลยอ่า ประมาณนี้นะครับตัวตนของคุณ แล้วก็มีโอกาสที่จะเป็นมีความเป็นธาตุลมก็ได้ด้วยเช่นกันนะครับธาตุลมมิถุนตุลกุมก็เด่นนะ เรื่องธาตุเรื่องราศีไม่ต้องไปล็อกสเปคนะครับ ผมย้ำเสมอว่าดูเป็นแนวทางนะครับ แล้วก็อืม โอ้ เจ็ดดาบ Seven of Swords คุณมีปัญหาใดๆกับใครอยู่หรือเปล่า บางทีอาจจะไม่ใช่ปัญหาใหญ่โตอะไร แต่เป็นความเข้าใจผิดกัน การปกปิดเรื่องบางอย่างอะไรแบบนี้ ถ้ามีใครปกปิดอะไรคุณนะ คุณจะได้ล่วงรู้ความลับนะครับ หรือถ้าในทางตรงกันข้ามนะ ในทางตรงกันข้าม ถ้าคุณมีความลับใดๆปกปิดอยู่ก็ระวังความลับแตกด้วยนะครับ พลังงานสลับกันได้ ถ้าคนอื่นปกปิดคุณ คุณจะได้ล่วงรู้ หรือถ้าคุณปกปิดใครเขาก็จะล่วงรู้เรื่องของคุณเช่นกันประมาณนี้ มาดูกันต่อนะ พลังงานยังโดดเด่นที่ธาตุลมด้วย เออ แล้วก็ ใครกำลังหลงไหลปลื้มคุณมากตอนนี้ โอ้โห พูดไม่ทันขาดคำใครกำลังหลงไหลปลื้มคุณมาก หกถ้วยออกมาเลย Six of Cups คนกันเอง คนรู้จักในแวดวงเดิมๆ รู้จักกันเป็นอย่างดีอยู่แล้ว เพื่อนเก่ามิตรสหายเก่าๆ คนในแวดวงเดิมๆของคุณ แต่ไม่ใช่แฟนเก่า ความหกถ้วยนี้ไม่ใช่แฟนเก่า แต่เป็นคนที่รู้จักกันอยู่แล้ว ย้ำว่าไม่ใช่แฟนเก่า คุณทั้งสองคนยังไม่เคยคบหากันในฐานะแฟนในฐานะคู่รักนะครับ เป็นไปได้ว่าเคยแอบปลื้มแอบจีบกันเตาะๆกันอยู่แบบนี้แล้วไม่ได้เป็นอะไรกันต่างคนแยกย้ายไปใช้ชีวิต มีโอกาสวนกลับมานะครับ และก็มีความเป็นคนธาตุน้ำโดดเด่นเช่นกันนะ มีนกรกฎพิจิกอ่ามีธาตุลมและธาตุน้ำแล้ววันนี้ นะครับมาดูกันต่อนะ ใครปลื้มคุณมากเออ หลงไหลคุณมากปลื้มคุณมากตอนนี้อยากได้คุณเป็นคู่ครองขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะครับ โอ้เก้าไม้เท้า Nine of Wands คุณมีภาระใดๆอยู่หรือไม่การเป็นเสาหลักครอบครัวการดูแลญาติผู้ใหญ่ดูแลพ่อแม่หรือแม้แต่มีน้องๆพี่น้องที่ต้องดูแลญาติสนิทมิตรสหายที่ต้องอยู่ในความดูแลของคุณอะไรแบบนี้หลายท่านเป็นเสาหลักของบ้านหรือแม้แต่คนที่ไม่ได้มีครอบครัวใหญ่โตอะไรคุณอาจจะอุปการะเด็กหรืออุปการะสัตว์เลี้ยงมีหมาแมวเยอะแบบนี้เป็นไปได้นะครับหรือแม้แต่คุณกำลังทำงานหนักเกินกำลังอยู่ไม่ว่าจะเป็นภาวะจำยอมหรือคุณอยากจะไปสู่เป้าหมายอยากถึงฝั่งฝันเร็วๆก็แล้วแต่นะใบนี้บ่งบอกว่าขอให้คุณดำเนินเดินหน้าต่อไปอย่าได้ย่อท้อสิ่งที่คุณทำมานี้มาถูกทางแล้วนะครับแล้วก็เป็นตัวแทนอีกอย่างหนึ่งของคนธาตุไฟก็เด่นนะครับ โอเคธาตุลมธาตุน้ำธาตุไฟออกมาแล้ววันนี้อืม ย้ำเลยนะเรื่องธาตุเรื่องราศีไม่ต้องไปล็อกสเปคนะครับ นะ ดูเป็นแนวทางก็พอนะ ที่แน่ๆคุณอาจจะเหนื่อยหน่อยช่วงนี้แต่ว่าความเหนื่อยนี้มันจะนำพาสิ่งที่ดีมาให้อย่างแน่นอนผมเชื่ออย่างนั้นนะครับ นั่นไงพูดไม่ทันขาดคำไพ่ทาโร่นี่แม่นจริงๆศักดิ์สิทธิ์อัศจรรย์จริงๆตามความเชื่อเลยนะ พูดถึงเรื่องอ่าความเหนื่อยยากจะนำพาโชคดีความคุ้มค่ามาให้หนึ่งเหรียญออกมาเลยหนึ่งเหรียญเอาใบเดียวมันคือโชคลาภขนาดใหญ่โชคจากฟากฟ้าพรจากฟ้าแบบนี้แต่ถ้าตีความในเรื่องการทำงานทำการมันไม่ได้หมายความว่าโชคลาภจากการเสี่ยงโชคอย่างเดียวหมายความว่าคุณหว่านพืชอย่างไรคุณจะได้ผลอย่างนั้นทำงานเหนื่อยยากขนาดไหนคุณจะไม่เหนื่อยฟรีคุณจะได้ค่าตอบแทนที่ดีประมาณนี้คุ้มค่าครับผม ขอให้เชื่อมั่นในไพ่หนึ่งเหรียญนะ เหรียญขนาดใหญ่จากฟากฟ้าตามภาพไพ่ทาโร่สากลเป็นไพ่ที่เข้าใจง่ายเออสื่อสารกันด้วยภาพเราก็ทำนายตามตรงตามตำรานะครับตามหน้าไพ่ไม่มีการอวยกันนะย้ำเลย สบายใจได้นะครับช่องเราไม่มีการอวยกันเปิดยังไงทำนายไปอย่างนั้นเออถ้าดีก็บอกว่าดีถ้าไม่ดีจะมีคำแนะนำให้อย่างเช่นใบนี้มันไม่ดีมีร้ายอัศวินดาบนะครับ ณบริบทนี้ความหมายไพ่หนึ่งใบตีความได้หลายอย่างแต่บริบทนี้ผมมองว่าอาจจะเป็นความใจร้อนของฝั่งคุณที่อยากประสบความสำเร็จเร็วๆเออฝั่งคุณนะหรือเป็นฝั่งเขาก็ได้ที่อยากเข้ามาใกล้ชิดคุณเร็วๆอยากได้คุณไปครองคู่แบบนี้อยากเป็นแฟนคุณอยากมาสารภาพรักกับคุณอะไรแบบนี้ก็ได้ลองดูบริบทแวดล้อมของชีวิตว่าตอนนี้เรื่องใดสำคัญกว่ากันถ้าคุณเน้นเรื่องการงานการเงินเป็นหลักช่วงนี้ทุ่มเทให้เต็มที่แต่ถ้าคุณการงานการเงินอยู่ตัวแล้วอยากมีความรักดีๆอยากมีความสัมพันธ์ดีๆคุณจะมีคนมาจีบเร็วๆนี้ เขาหรือเธอจะเป็นใครเอามาดูกันนะ น่าสนใจเช่นเคยวันนี้พลังงานไพ่ออกมาได้อย่างสอดคล้องกับหัวข้อจริงๆนะครับอืม ใครกำลังหลงไหลและปลื้มคุณมาก อืมเขาอยากได้คุณเป็นคู่ครองนะครับ เปิดกันสดๆ เปิดกันเห็นๆ โอ้โห สองเหรียญ Two of Pentacles ในความหมายแรกของใบนี้เลยคือคุณกำลังบริหารจัดการความสมดุลของชีวิต อ่า เรียกว่าการหมุนเงินก็ได้ การบริหารสมดุลชีวิต กินกินอยู่หลับนอนเวลาพักผ่อนอะไรแบบนี้คุณกำลังปรับสมดุลชีวิตอยู่ หรืออีกความหมายหนึ่งคือคนที่จะเข้ามาจีบคุณ คนที่ปลื้มคุณหลงไหลคุณอยู่ตอนนี้เขากำลังหาวิธีเหมาะๆที่จะเข้ามาใกล้ชิดคุณ โดยที่ไม่ให้น่าเกลียดจนเกินไปอะไรแบบนี้ คนคนนี้มีความคิดอ่านที่ดี มีความหวังดีปรารถนาดี เขาจะไม่เข้ามาทำรุ่มร่ามกับคุณ เขาจะเข้าหาคุณด้วยความสุภาพให้เกียรติเป็นอย่างดี เขากำลังคิดหาวิธีที่เหมาะสมในการเข้าหาคุณ แม้จะรู้จักกันอยู่แล้ว แต่ก็ไม่ได้แปลว่าจะมาทำตีสนิทอะไรมากมายได้ บางทีการห่างกันไปนาน อาจจะเกิดความรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้เจอกันนานแล้ว ถ้ากลับเข้ามาในชีวิตคุณอีกครั้งหนึ่งคุณจะยินดีต้อนรับเขาไหมอะไรแบบนี้นะครับ เขากำลังครุ่นคิดอยู่นะ เออเขาครุ่นคิดอยู่นะครับ แล้วก็อืม โอ้โห The Magician ไม่ธรรมดาไพ่ใบนี้ไพ่นักมายากลไพ่หมอดูไพ่ครูบาอาจารย์และหมายความรวมถึงปาฏิหาริย์อะไรดีๆที่คาดไม่ถึงจะเกิดขึ้น ถ้าคุณคาดหวังการงานการเงินอยากมั่งมีมั่งคั่งอยากพ้นจากปัญหาคุณจะประสบความสำเร็จโดยลำดับตามวาสนาตามความเชื่อ ถ้าคุณทำดีมาโดยตลอดคิดดีทำดีไม่คิดร้ายใครนะครับนะเอาธุระตัวเองเป็นหลักเรียกว่ามุ่งพัฒนาตัวเองแบบนี้คุณจะประสบความสำเร็จโดยลำดับเลยใบนี้โดดเด่นถ้าคุณเป็นนักวิชาการก็เด่นเป็นคนที่เป็นนักวิชาการเป็นครูเป็นอาจารย์ก็เด่นใบนี้หรือแม้แต่ถ้าเป็นนักพยากรณ์เป็นคนที่ดูดวงเป็นก็ยังเด่นเช่นกันประมาณนี้เอาเป็นว่าในสายวิชาการใดๆสายจิตวิญญาณใดๆคุณมีโอกาสเจริญก้าวหน้าได้และมีโอกาสสำเร็จราวปาฏิหาริย์และความหมายที่สองของใบนี้คือถ้าคุณคาดหวังเรื่องความสัมพันธ์อยู่คุณจะได้คู่ที่ดีราวปาฏิหาริย์จัดให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์จัดให้เอารับไว้เลยนะโอเคยินดีล่วงหน้า มาดูกันต่อ วันนี้ยังไม่มีไพ่เสียเลยเป็นไพ่ค่อนข้างปานกลางไปในทางที่ดีนะครับปานกลางค่อนข้างดีเดี๋ยวมาดูกันต่อว่าคุณจะได้ไพ่อะไรเพิ่มเติมอีกนะครับเปิดกันสดๆเปิดกันเห็นๆไม่มีอวยกันอย่างแน่นอนอ่า ไม่มีอวยกันเปิดกันเห็นๆแล้วไพ่ออกมาดีขนาดนี้ถ้าดีก็ต้องน้อมรับว่าดีนะครับเราไม่ได้อวยกันเปิดกันเห็นๆราชาเหรียญ King of Pentacles ไพ่อภิมหาเศรษฐีรับไว้เลยผมรับด้วยอ้าวมาโชคดีไปด้วยกันนะครับหน้าไพ่ออกมาจริงๆเราก็ต้องทำนายไปตามตรงว่ามันดีตามตำราสากลราชาเหรียญคืออภิมหาเศรษฐีมาร่ำรวยมั่งมีมั่งคั่งถ้าคุณแย้งว่าตอนนี้คุณยังลำบากอยู่ใบนี้บ่งบอกว่าคุณจะมีการพัฒนาชีวิตมีความเจริญเติบโตก้าวหน้าลืมตาอ้าปากได้โดยลำดับย้ำว่าโดยลำดับยกตัวอย่างคำว่าโดยลำดับคือสมมุติคุณลำบากมากๆอยู่อยู่ๆจะโดดไปเป็นมหาเศรษฐีเลยอาจจะดูยากหรือดู ไม่น่าเป็นไปได้ แต่หมายความว่าฐานะคุณจะค่อยๆดีขึ้นโดยลำดับ นี่คือคำว่าโดยลำดับนะ จากไม่มีก็มีมากขึ้น จากขาดแคลนก็จะลืมตาอ้าปากได้ ถ้าสุขสบายปานกลางอยู่ก็จะฐานะดีขึ้น ถ้าฐานะดีอยู่แล้วยิ่งดียิ่งขึ้นไปอีกแบบนี้ หรืออีกความหมายหนึ่งถ้าคุณมีมรดกใดๆก็แล้วแต่จากปู่ย่าตายายพ่อแม่ให้ไว้นะ คุณมีโอกาสร่ำรวยจากมรดกก็ได้เช่นกันประมาณนี้ เอาว่าทรัพย์สินเงินทองจะมาจากทุกทิศทุกทาง ราชาเหรียญรวยแน่นอนมากน้อยแล้วแต่วาสนานะครับ ยิ่งทำบุญมาดียิ่งได้เร็วนะครับนะ รู้อย่างนี้แล้วก็ไปทำบุญเพิ่มเลยนะ ตามกำลังเลยนะครับ การทำบุญไม่จำเป็นต้องลงเงินมากมายมหาศาลขอให้ทำด้วยใจและเจตนาดี คิดดีทำดีก็ได้ เออรักษาศีลประพฤติตนอยู่ในความถูกต้องไม่เบียดเบียนผู้อื่น ไม่ให้ร้ายคนอื่นแค่นี้ก็ได้บุญแล้ว หรืออนุโมทนาบุญกับผู้อื่นก็ได้เช่นกันนะครับ วิธีทำบุญที่ถูกต้องมีอย่างหลากหลายลองไปศึกษาดูนะครับ ไม่ต้องทุ่มเทด้วยเงินทองมากมายมหาศาลเสมอไปอ่า โอ้โห เด็กถือถ้วย อ่า Page of Cups คอมีดวงกินเด็ก ต้องทำนายว่ามีดวงกินเด็กเออหรือจะพูดว่าคนอายุน้อยให้โชคก็ได้ คนคนนี้มีโอกาสที่จะอายุน้อยกว่าคุณ ไม่ว่าจะเป็นอายุจริง ๆ หรือว่าความอ่อนเยาว์ทางใบหน้า ความที่มีนิสัยเด็กๆก็ได้ บางคนอายุรุ่นราวคราวเดียวกัน แต่เขามีนิสัยที่เด็กๆกว่าคุณ มีความสนุกสนานสดใสรื่นเริงเหมือนเด็ก ๆ แบบนี้ แม้แต่ใบหน้าที่อ่อนเยาว์ดูอ่อนกว่าวัยแบบนี้ก็ได้เช่นกันคนลักษณะนี้เด่นมาก และย้ำเลยว่ารู้จักกันอยู่แล้ว รู้จักกันอยู่แล้ว สนิทมากน้อยแล้ว แต่กรณีไม่สามารถตรงทุกคนได้นะครับ ที่แน่ๆคือเมื่อคนคนนี้เข้ามาเขาจะมาทำให้ชีวิตคุณสดชื่นอ่ะ อืม ดูยังไงก็สดชื่น หกถ้วยเด็กถ้วย Magician ราชาเหรียญดีไม่ดีเขาฐานะดีพอๆกับคุณเลยนะ เขาอาจจะฐานะดีพอๆกับคุณหรือฐานะดีกว่าคุณด้วยซ้ำเออไม่ธรรมดาไพ่วันนี้นั้นสวยงามแล้วก็ โอ้สิบไม้เท้า Ten of Wands รู้แล้วต่างคนต่างทำงานหนัก เป็นคนขออนุญาตนะ ไม่ได้ว่านะ บ้าพลังทั้งคู่ บ้างานทั้งคู่ นี่ไม่ได้ว่านี่คือชมอยู่ คือขยันขันแข็งอะต้องใช้คำนี้เพื่อให้เห็นภาพ ความบ้างานบ้าพลัง รู้สึกว่ามีกำลังฮึบฮับฮึบฮับอยากทำงานตลอดเวลาอยู่นิ่งไม่ได้อยู่นิ่งไม่เป็นทั้งคุณและเขามีบุคลิกคล้ายๆกันเผลอๆมาจากแวดวงงานเดียวกันด้วย หรือจะร่วมงานกันอยู่ด้วยซ้ำลองไปสังเกตดีๆนะมีเพื่อนร่วมงานคนไหนที่สนิทสนมเป็นพิเศษ แล้วเขาดูประหม่าเขินอายต่อหน้าคุณแบบนี้ หรือมาชวนคุยบ่อยๆ หาเรื่องมาคุย ชวนไปกินข้าวชวนดูหนังอะไรแบบนี้ เยอะกว่าเพื่อนปกติลองสังเกตดู ใครก็ตามที่ทำเยอะกว่าเพื่อนปกติ มีโอกาสที่เขาอยากได้คุณเป็นคู่ครองเขาหลงไหลเขาปลื้มคุณมากนะครับ ลองไปสังเกตดูนะ มาพลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะ เออ แวดวงการงานโดดเด่นคนเก่าๆที่อยู่ในชีวิตที่ไม่ใช่แฟนเก่าก็โดดเด่น แล้วก็ โอ้หกเหรียญ Six of Pentacles คู่สร้างคู่สมคู่บุญคู่บารมีตามความเชื่อเลยนะและตามหน้าไพ่นะหน้าไพ่ด้วยความเชื่อด้วยคนคนนี้นะเขาเป็นคู่บุญกับคุณมีโอกาสที่จะมาเกื้อหนุนจุนเจือกันให้มีชีวิตก้าวหน้าไม่ได้แปลว่าเขาจะมาช่วยทำให้คุณหายลำบากนะสมมุติว่าคุณลำบากอยู่แปลว่าคุณต้องต่อสู้ด้วยตัวเองก่อนแต่การมีคนนี้เข้ามาในชีวิตเขาจะมาทำให้คุณจิตใจแจ่มใสขึ้นเรียกว่าชวนกันไปทำบุญอะไรทำนองนี้ยกตัวอย่างนะชวนกันไปทำบุญชวนกันไปทำกิจกรรมดีงามอะไรแบบนี้เป็นทั้งผู้ให้และผู้รับที่ดีนะครับรวมถึงการนำโชคดีมาให้ด้วยก็ได้เช่นกันประมาณนี้เป็นไพ่ที่ดี ยังไม่มีไพ่เสียยังไม่มีอุปสรรคใดๆเลยวันนี้ มีแค่ทำงานหนักนิดหน่อยไม่ใช่ปัญหานะ อืมแล้วก็ โอ้สองไม้เท้า Two of Wands คาดหวังได้ถึงอนาคตที่ดีร่วมกันไม่ว่าคนคนนี้จะเป็นใครไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็แล้วแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็แล้วแต่นะเมื่อไหร่ก็ตามตกลงคบหากันจะพากันไปเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองมองการไกลได้เลยว่าจะใช้ชีวิตร่วมกันหรือไม่อย่างไรหากคุณต้องการความสัมพันธ์ที่ดีคุณจะได้คู่ที่ดีแต่ถ้าคุณยังไม่ต้องการความสัมพันธ์ใดๆหรือมีคู่ที่ดีอยู่แล้วแล้วคุณต้องการการงานการเงินมากกว่าใบนี้ยังบอกได้ว่าคุณจะมีอนาคตที่ดีประสบความสำเร็จด้านการงานการเงินอย่างสูงสุดนะครับและแน่นอนถ้าการงานการเงินดีความสัมพันธ์ดีเองไม่ว่าคุณจะมีคู่แล้วอยากมีคู่หรืออยากอยู่โสดๆก็แล้วแต่ตามอัธยาศัยได้เลยมีความก้าวหน้าแน่นอนในทุกสถานะอ่า แล้วก็ แหมพลังงานดีวันนี้ โอ้เก้าดาบ Nine of Swords คนนี้ปลื้มคุณมากนะหลงไหลคุณมากมีโอกาสที่ช่วงเวลาที่ไม่ได้พบหน้ากันไม่ได้เจอกันห่างไกลกันเนี่ยเขาจะคิดถึงคุณนอนไม่หลับบางคนอาจจะแอบร้องไห้ด้วยซ้ำด้วยความคิดถึงเป็นความ sensitive บางอย่างนะบางคนอาจจะมีความ sensitive คิดถึงคุณแล้วก็ร้องไห้คนเดียวเงียบๆหรือต้องหาอะไรมาดื่มเพื่อให้มันนอนหลับได้แบบนี้ประมาณนี้นะครับอาจจะต้องใช้ตัวช่วยหรือว่าใช้วิธีต่างๆในการทำให้ตัวเองนอนหลับให้ได้บางทีกว่าจะหลับได้ก็ใช้เวลานานหรือนอนแล้วฝันร้ายอะไรแบบนี้เป็นลักษณะเฉพาะของเขาคุณไม่ต้องไปห่วงไม่ต้องกังวลเขานะเขาจะต้องปรับจิตปรับใจของเขาไม่ว่าเขาจะคิดถึงคุณแค่ไหนจนนอนไม่หลับอะไรก็แล้วแต่อันนี้เป็นเรื่องที่เราช่วยเขาไม่ได้แต่สิ่งที่คุณทำได้คือตามความเชื่อนะส่งกำลังใจไปว่ากันว่ากำลังใจนี้ส่งถึงกันได้ลองดูอธิษฐานจิตถึงเขาขอให้เขามีความสุขขอให้เขาสบายใจมีโอกาสที่เขาจะรับได้หรือได้รับนะครับลองดูได้นะถ้าเคลื่อนจิตใจตรงกันตามความเชื่อความปรารถนาดีของคุณส่งถึงเขาได้แน่นอนโทรจิตเออผมไม่ได้กล่าวเองนะ เคยฟังพระท่านสอนมาเรื่องโทรจิตนี่ไม่ธรรมดาถ้าคนเรามีความเชื่อศรัทธาแรงกล้าเราสามารถทำได้การสื่อสารทางจิตใจนะครับก็ว่ากันไปนะแล้วก็อืม โอ้เด็กถือเหรียญ Page of Pentacles โชคดีมากับคนคนนี้การันตียืนยันไม่เฉพาะใบอื่นๆที่ดีงามของวันนี้ใบนี้ยังบ่งบอกว่าคนคนนี้จะเข้ามาในชีวิตคุณพร้อมความโชคดีมาสนับสนุนกันแน่นอนมาดีมาสนับสนุนไม่เบียดเบียนกันอ่าแล้วก็ โอ้โห ชัดๆ Judgment อ่า คำพิพากษาจากฟากฟ้าเทพประทานพร สิ่งที่ควรจะเกิดทำอะไรได้อย่างนั้นนะครับทำอะไรไว้จะได้อย่างนั้นใบนี้ผมเชื่อมั่นจากไพ่ที่ปรากฏไปทั้งหมดแล้วว่าคุณอยู่ในช่วงดวงดีและคุณควรจะทำสิ่งดีมาโดยตลอดซึ่งการทำดีย่อมได้ดีพรจากฟ้าคำพิพากษาอันนี้จะให้ความยุติธรรมกับทุกๆคนนะทำสิ่งใดไว้จะได้อย่างนั้นถ้าคุณทำสิ่งดีมาโดยตลอดคุณจะได้สิ่งดีๆชีวิตที่ดีขึ้นแต่ใบนี้ก็ต้องเตือนตามตรงนะครับเราไม่อวยกันนะครับเมื่อมีด้านดีแล้วก็ต้องมีด้านไม่ดีถ้าถ้าคุณทำความผิดใดๆไว้ทำสิ่งไม่ดีไว้ไม่ว่าจะตั้งใจเจตนาหรือไม่คุณต้องรับผลนั้นด้วยนะใบนี้ไม่ใช่ดีอย่างเดียวนะครับใบนี้เป็นความยุติธรรมอีกด้านหนึ่งหมายความว่าเป็นคำพิพากษาเออจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์คำพิพากษาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ว่าได้นะครับทำดีได้ดีถ้าทำพลาดไว้ก็ต้องรับผลนะถ้าอะไรผิดพลาดไปแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับแก้ตัวใหม่แก้ไขใหม่ได้เสมอนะคนเรานะแต่ถ้าทำดีมาโดยตลอดได้ดีแน่นอนอ่ามาไปกันต่อ พลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะครับโอเค เปิดกันสดๆเปิดกันเห็นๆขออีกสักใบหนึ่งสำหรับสำรับที่หนึ่งนี้โอ้โหสามไม้เท้า Three of Wands ก้าวหน้าแน่นอนไม่ว่าคุณจะทำสิ่งใดอยู่ก็แล้วแต่และใบนี้ยังโดดเด่นเรื่องการต่างประเทศระยะการติดต่อสื่อสารทางไกลอะไรก็แล้วแต่ถ้าคุณคิดศึกษาต่อต่างประเทศทำงานต่างประเทศหรือเดินทางท่องเที่ยวใดๆก็แล้วแต่แม้แต่การรอคอยสิ่งใดๆอยู่คุณจะประสบความสำเร็จดังหวัง วันนี้มีทั้งสองไม้เท้าทั้งสามไม้เท้า โดดเด่นมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งงานการสื่อสารพบปะผู้คนเยอะๆการเดินทางบ่อยๆโชคดีนะครับประมาณนี้โอเคเดี๋ยวมาดูสำรับที่สองกันต่อนะครับทำการขยายความหน่อยซิว่าวันนี้ไพ่สำรับที่สองอยากจะบอกอะไรเพิ่มเติมหรือไม่ย้ำว่านี่ไม่ใช่การเลือกกองไพ่นะอันนี้เป็นการใช้ไพ่สองสำรับเพื่อเสริมพลังงานซึ่งกันและกัน เราดูสำรับหนึ่งไปพอสมควรแล้วใช้สำรับสองในการ double check double พลังงานดูซิว่าจะมีไพ่ใดออกมาตรงกันหรือไม่จะมีโชคดีสองเท่าหรือไม่ขอให้สำรับสองออกมาอย่างแม่นยำนะครับ โอ้โหอัศวินถ้วยคนนี้มาดีคนที่ปลื้มคุณหลงไหลอยู่คนนี้มาดีแล้วก็มีความสุภาพอ่อนหวานอ่อนโยนนุ่มนวลและยังโดดเด่นที่คนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกโดดเด่นเป็นพิเศษลองไปสังเกตดูคำว่าโดดเด่นไม่ได้แปลว่าจะต้องล็อกสเปคว่าจะต้องเป็นราศีนี้เท่านั้นนะครับย้ำนะหมายถึงโดดเด่นคือมีโอกาสเด่นกว่าคนอื่นแต่ราศีอื่นธาตุอื่นก็ได้เช่นกันนะครับคนธาตุน้ำที่มีจิตใจดีมีความสุภาพอ่อนโยนกำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณอ่า หรือเข้ามาแล้วเพราะว่ารู้จักกันแล้วเพียงแต่ว่าบางทีอย่างที่กล่าวไปแล้วว่าอาจจะมีจังหวะที่ต้องห่างกันไปแล้ววนกลับมาเจอกันใหม่แบบนี้เป็นไปได้หลายคนดวงแบบนี้อาจได้พบรักกับเพื่อนเก่านะเออไม่ว่าจะเป็นเพื่อนสมัยเรียนหรือเพื่อนที่ทำงานเก่าหรือใครก็แล้วแต่ที่รู้จักกันมาแบบเพื่อนของเพื่อนก็ได้ที่แน่ๆต้องมีตัวตนมีหัวนอนปลายเท้าตรวจสอบได้นะครับถ้าคนใหม่ๆมาจีบเป็นใครก็ไม่รู้ระวังโดนหลอกนะอย่าไปยุ่งแบบนั้นนะไม่เอาแล้วก็ โอ้โห ไม่ธรรมดาอัศจรรย์พูดถึงคนเก่าเพื่อนเก่าๆคนรู้จักหกถ้วยออกมาอีกแล้วคุณครับวันนี้หกถ้วยออกสองรอบการ double check เป็นผลพลังงานโชคดีสองเท่ามาแล้วเกิดขึ้นแล้ววันนี้นะหกถ้วยสองใบทั้งสองสำรับวันนี้คุณได้หกถ้วยสองใบคนเก่าๆมิตรเดิมๆคนรู้จักคนสนิทคนที่เคยรู้จักคนคุ้นเคยใครก็แล้วแต่ที่ไม่ใช่แฟนเก่าไม่ใช่แฟนเก่ารู้จักกันอยู่แล้วมีโอกาสวนกลับมารักกันนะครับเอ้ยความรักครั้งใหม่กับคนคุ้นเคยที่ไม่ใช่แฟนเก่านะย้ำนะ คุณได้โชคดีสองเท่าแล้ววันนี้รับไว้เลยนะ หกถ้วยออกมาสองใบเอาวางไว้ก่อน มาดูกันต่อนะครับเอ้ยยินดีด้วยนะยินดีล่วงหน้าพลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะครับเปิดกันสดๆเปิดกันเห็นๆเอา โอ้สิบดาบ Ten of Swords ใบนี้คุณไม่ต้องกลัวนะครับเป็นไพ่อุปสรรคที่ออกมาเตือนว่าอย่าหักโหมในการใช้ชีวิตเกินไปอาจจะล้มป่วยได้อะไรประมาณนี้ผมมองจากไพ่แวดล้อมทั้งหมดวันนี้ที่ออกมาส่วนใหญ่ดีชีวิตคุณกำลังเจริญก้าวหน้าดีแต่ที่แน่ๆมันมีไพ่ทำงานหนักออกมาด้วยในตอนแรกเพราะฉะนั้นใบนี้เขามาเตือนว่าอย่าหักโหมเดี๋ยวจะป่วยเท่านั้นเองคุณไม่ต้องกลัวสิบดาบนะครับโอเคไปกันต่อนะแล้วก็ พลังงานดีขนาดนี้ระมัดระวังสุขภาพเท่านั้นเองนะครับ ผมมองสิบดาบว่าเป็นเรื่องสุขภาพความเจ็บป่วยจากการหักโหมทำงานหนักหรือแม้แต่ความเครียดวิตกกังวลมากเกินไปนะป่วยจิตป่วยใจป่วยกายได้หมดระมัดระวัง ป้องกันได้เราดูดวงเพื่อป้องกันเออเราไม่งมงายนะครับ นะครับดีก็ว่าดีถ้าไม่ดีจะมีคำแนะนำให้เออ มันต้องอย่างนี้โอ้โหไม่ทันขาดคำ ดีก็ว่าดี The World ออกมาใบนี้ไม่ต้องพูดอะไรมากมาย The World ดีงามไม่น้อยหน้า The Sun ซึ่งเรารู้กันดีว่าทั้ง The Sun และ The World เป็นไพ่ที่ดีที่สุดของสำรับไพ่ยิปซีทาโร่สากลนะ The World นี่ความหมายของเขาเลยใบเดียวคือ complete สำเร็จเสร็จสิ้นอุดมสมบูรณ์พูนสุขจบบริบูรณ์ Happy Ending อะไรแบบนี้เรียกว่าไม่ว่าคุณคาดหวังสิ่งใดอยู่ The World นี่ในความหมายที่หนึ่งคุณจะประสบความสำเร็จสูงสุดรับไว้เลยนะผมรับด้วยอ่ะโชคดีไปด้วยกันและในความหมายที่สองใบนี้คุณมีโอกาสเจอคนที่มีความแตกต่างกันต่างชาติต่างศาสนาต่างภาษาหรือมีความต่างกันใดๆก็แล้วแต่หรือถ้าไม่ได้มีความแตกต่างกันมากก็คืออาจจะมีระยะห่างทางไกลแบบนี้ไม่ใช่สาระสำคัญที่จะต้องนำมาคิดมาเครียดนะครับความแตกต่างกันใดๆคุณสามารถปรับตัวเข้าหากันได้พลังงานวันนี้ดีตั้งแต่ราชาเหรียญดีตั้งแต่หกถ้วยดีตั้งแต่ใบแรกๆ The World นี้ยิ่งการันตีย้ำชัดว่าไม่ว่าคุณจะมีความแตกต่างกันอย่างไรก็แล้วแต่คุณจะปรับตัวเข้ากันได้และมีความสำเร็จร่วมกันอ้าวรับไว้เลย ไปกันต่อนะ โอเคพลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆแล้วขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะครับ โอ้โห ราชาดาบ King of Swords คุณจะเติบโตมีอำนาจวาสนาบารมีโดยลำดับถ้าเป็นตัวคุณหรืออีกความหมายหนึ่งคือคุณจะได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่เป็นอย่างดีแม้แต่ความสัมพันธ์นี้จะมีผู้ใหญ่คอยจับตาดูผู้ใหญ่คอยเอาใจช่วยอยู่อะไรประมาณนี้ถ้าคุณกังวลเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่ขอให้เชื่อมั่นได้เลยว่าท่านจะไฟเขียวเอาใจช่วยคุณ support คุณอย่างดีแน่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องความสัมพันธ์เอาไปกันต่อ พลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆเออ เปิดกันสดๆเนี่ยแหละ ไม่มีอวยกันออกมายังไงทายไปอย่างนั้น ตรงไปตรงมา <laughs> ตรงไปตรงมาพูดไม่ทันขาดคำ ยินดีด้วยสี่ไม้เท้าออกมาแล้ว Four of Wands ใบนี้เป็นไพ่ที่ดีมากอีกใบหนึ่งความหมายที่หนึ่งในทางชีวิตทั่วไปการงานการเงินคุณจะมีความมั่นคงอย่างสูงสุดมีความมั่นคงมั่งคั่งมากขึ้นสี่ไม้เท้าไพ่เฉลิมฉลองนะครับซุ้มประตูวิวาห์ซุ้มประตูงานเฉลิมฉลองความหมายหนึ่งถ้าคุณไม่ได้คาดหวังเรื่องความสัมพันธ์คุณจะมีการงานที่ก้าวหน้าชีวิตที่อุดมสมบูรณ์บริบูรณ์ดีแต่อีกความหมายหนึ่งที่เราเราท่านๆและผมก็ชื่นชอบใบนี้คือเป็นไพ่แต่งงานเออสมหวังในความรักสี่ไม้เท้าซุ้มประตูวิวาห์ขนาดนี้ในเชิงความสัมพันธ์คนที่ปลื้มคุณอยู่หลงไหลคุณอยู่ตอนนี้ที่อยากได้คุณเป็นคู่ครองคุณกับเขามีโอกาสลงเอยนะนี่ไม่ได้พูดเล่นทำนายตรงๆตามหน้าไพ่เลยถ้าคุณโสดอยู่เขาโสดอยู่พิสูจน์กันแล้วว่าโสดจริงคบหากันได้เลยกับคนนี้แต่ถ้ายังไม่แน่ใจว่าโสดกันจริงหรือเปล่าหรือต่างคนต่างมีตัวเลือกให้ดูๆกันไปก่อนคบกันเป็นเพื่อนไปก่อนและแน่นอนว่าใบนี้ก็มีคำเตือนเล็กน้อยถ้าคุณมีคู่แล้วมีคู่ครองแล้วอย่าวอกแวกอย่าหวั่นไหวนะครับถ้ามีคนมาจีบเพิ่มคู่ของคุณดีอยู่แล้วรักเขามากๆรักคู่ของคุณมากๆเพราะดวงคุณจะมีโอกาสมีเสน่ห์แม้จะมีคู่แล้วก็มีคนมาจีบได้อีกถ้าคุณมีคู่แล้วอย่าหวั่นไหวอย่าวอกแวกรักคู่ของคุณให้มากแต่ถ้าคุณโสดอยู่ลุยได้เลยเดินหน้าพัฒนาความสัมพันธ์ได้เลยมีโอกาสลงเอยสูงมากอ่ะขออีกสักใบเอ้ยพลังงานเข้มข้นมากวันนี้ ไพ่ทาโร่ไม่ทำให้เราผิดหวังอืม คำแนะนำดีๆจากหน้าไพ่ ดูดวงดูเพื่อเป็นคำแนะนำเอาไว้ประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิตในการวางแผนอนาคตนะ เป็นการดูดวงอย่างสร้างสรรค์ สร้างสรรค์จริงๆหนึ่งดาบหนึ่งดาบเหมือนจะมีหรือเปล่าวันนี้เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง คุ้นๆอยู่เอ๊หนึ่งดาบ อ๋อนี่ไงใบแรกเลยเออเกือบลืม หนึ่งดาบออกมาใบแรกวันนี้และคุณได้หนึ่งดาบอีกรอบหนึ่งดาบสองใบ double พลังงานบ่งบอกว่าทุกๆความตั้งใจของคุณมีโอกาสประสบความสำเร็จรับไว้เลยนะครับไม่ธรรมดาอ๋อหนึ่งดาบถึงสองใบอ่าขออีกสักใบนะ เผื่อจะมี double พลังงานอะไรออกมาอีกลองดูกันสักหน่อยสิ น่าสนใจวันนี้ ทำใจสบายๆนะครับมาลุ้นกันเออ แล้วแต่ไพ่จะบอก โอ้โหเจ็ดเหรียญโอเคไม่ต้องเพิ่มละอ่าใบนี้บ่งบอกชัดว่า คุณคิดจะทำอะไรอยู่เดินหน้าลุยได้เลย ช่วงเวลานี้เป็นช่วงดวงดีฟ้าเปิดทางสะดวก ดวงดีไม่ได้แปลว่านั่งเฉยๆแล้วจะได้ดี ดวงดีคือทางสะดวก อยากทำอะไรลงมือทำแล้วอุปสรรคจะน้อย ปัญหาจะน้อย มีโอกาสประสบความสำเร็จสูงมากประมาณนี้รับไว้เลยนะครับ โอเค คลิปยังไม่จบนะครับ เดี๋ยวจะมีใบส่งท้ายของท้ายจริง ๆ อีกหนึ่งใบแถมให้ตามปกติของเรานะครับ ว่าวันพรุ่งนี้มะรืนนี้วันถัดๆไปของคุณควรจะเป็นอย่างไรมีคำแนะนำใดๆเพิ่มเติมจากไพ่หรือไม่นะครับ ขอให้ไพ่ใบส่งท้ายนี้ออกมาอย่างแม่นยำนะครับ ขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะครับ โอ้โห The Lovers ใบส่งท้ายก็ไม่ธรรมดา ผมถึงบอกอยู่เสมอว่าอยากจะให้คุณดูตั้งแต่ต้นคลิปยันจบคลิปไม่กดข้าม เพราะใบดีๆ มักออกมาได้ทุกช่วงเวลาไม่ว่าจะต้นคลิปกลางคลิปหรือท้ายคลิป ใบส่งท้ายของวันนี้เป็น The Lovers คุณจะเป็นที่รักของทุกสรรพสิ่ง มนุษย์สัตว์วิญญาณคนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามความเชื่อทุกอย่างจะรักคุณทางสะดวกแล้วนะครับ คิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองทำงานสิ่งใดประสบความสำเร็จเป็นที่รักของทุกๆคน เป็นที่รักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นลูกรักพระเจ้าแบบนี้ รวมไปถึงจะได้ความสัมพันธ์ที่ดีงามด้วยเอารับไว้เลยนะ โอเคครับ ขอบพระคุณทุกการติดตาม ขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่านแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ